ติดไหมหรอก
อีฟ
ถ่ายตั้งนาน
สองท่านเหมือนนะเนี่ย ถ้าอยู่ด้านหลังนี่คล้ายๆเลย
เขายางที่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหใครกินเลเดอร์
ถ้าอยากถ่าย
เหมาะกับการเล่นน้ำใช่ไหมครับคุณอ๊อฟ
ทะเลสาบ
ติด
อยากเล่นน้ำอยู่พอดีเลย เป็นทะเลสาบ ใครอยากล้างบาปก็โดดลงไปได้นะคะ
ทะเลสาบครับสวยมาก
อ๋อมันไม่เป็นน้ำแข็งนะ
มันละลายค่ะมันละลาย จริงๆมันจะเป็นน้ำแข็งตรงนี้แหละ
อ๋อมันจะเป็นน้ำแข็งทั้งพื้นเลย
ใช่ค่ะมันจะเป็นน้ำแข็งเลย
ตอนนี้มันละลายไปครึ่งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะมันละลายเพราะว่าอากาศมันอุ่นตอนนี้คืออากาศมันอุ่นมันอุ่นขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ต้องโทรไปถ่ายรูปอีกแล้ว
ออฟมาค่ะนี่
ถ้าไปถ่ายข้างล่างจะสวยกว่านะแล้วค่อยมาถ่ายข้างบนก็ได้
ไปช้าถ่ายทำมือต้องออฟให้หน่อยเนี่ย นี่นะออฟเดี๋ยวให้พี่ชาเขาถ่ายรูปให้ด้วย พี่ส่งใจตรงนี้นะ
คุณไม่ลงมาเหรอ
โนเดินขึ้นมาเหนื่อย
อ๋อ
มองตรงนี้ดีกว่า
นะครับโปรดิวเซอร์เราก็เรียบร้อยแล้วฮะ กลัวความเหนื่อยมากกว่ากลัวความหิวนะครับ
แต่หนูไม่ต้องมีรูปก็ได้หรอกถ่ายรูปน้องเถอะไม่ได้หรอก
ไป เรากำลังเดินลงไปด้านล่างให้อยู่ใกล้กับ โหตรงนี้สวยมากนะครับ
นี่
ที่เขามาถ่ายหนัง
ใช่ค่ะ
แบบนี้นะ
คุณนุ๊กครับคุณนุ๊กคุณอย่าไปใกล้คำว่าดราม่าเยอะครับดราม่า and movie location นี่มีดราม่า
ดราม่า
ดราม่าใช่อย่าไปใกล้เยอะครับ
เอามันมีที่แก้นะ
แก้ไงครับ เราแค่นี้เราก็ไม่ดราม่าแล้ว
โคตรเย็น โอ้
นี่ครับคุณให้ดูพระเอก ซีรีส์เกาหลีใน
ปูปลา
location พระเอกเมืองไทยกับซีรีส์ใน location ในเกาหลี
ยืนถ่ายอยู่กึ่งกลางนี่อันนี้นางเอก
นางเอกครับ
พระเอก
ถ่ายกับพี่นุ๊กด้วยอ่ะ
ถ่ายกับพระเอก เรายืนให้มันเหมือนเขาหน่อยสิกอดพี่นุ๊กหน่อย กอดเร็วๆกอดพระเอก
กอดพี่นุ๊กด้วยลูก
กอดครับมือครับ
กอด
น้องเป็น
โอเคเฮ้ยแล้วพี่ต้องทำได้ไหม อ่ะหนึ่ง
น้องเป็น FC ทางบ้านนะฮะกอดแทน FC ทางบ้านนะครับ
น้องชื่อออฟ
사랑해 사랑해 사랑해
มา หนึ่งสอง เอ้ย
สลาเฮโย ครับนะครับ
อุ้ย
สวัสดีค่ะดิสวัสดีค่ะพี่เขา
สวัสดีค่ะ
ขอเป็นภาษาเกาหลีเกาหลี
ภาษาเกาหลี
ด้วยลูกสวัสดีค่ะละแนะนำซิมาที่เที่ยวตรงนี้
แนะนำสิ
พูดเป็นภาษาเกาหลี
พูดสิ
เอาสวัสดีค่ะก่อนทักทายก่อน
안녕하세요. 안녕하세요.
ที่นี่คือที่ไหนที่นี่คืออะไร
พูดสวยๆที่นี่ที่ไหนชื่ออะไรที่ตรงนี้
여기는 포천 아트밸리예요.
พูดเก่งนะครับ
พูดเก่ง
เป็นเด็กพูดเก่งมาก
พี่นุกหล่อไหมพูดหน่อยพี่นุกหล่อไหม
หล่อมากค่ะ
เอาภาษาเกาหลีภาษาเกาหลีภาษาเกาหลี
พูดไทยได้
잘생겼어요. 엄청 잘생겼어요.
อ๋อโอเค
น่ารักมากเลย
น่ารักมากน่ารักมากสถานที่สวยมากนะครับ
เมื่อกี้น้องเขาสวยน่ารักเพราะว่าแม่เขาสวยน่ารัก
น่ะ
จริงๆแม่เขาสวยดูแม่ดูหน้าตาแม่เขาดีเนี่ยคุณแม่เขาเนี่ยคุณแม่เขาเนี่ย
ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
สลับตัว
ผิดคนผิดคนอ๋อคนนี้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 นะ
สวยหันหน้ามาที่คุณแม่
คนไหนคนไหน
ครับคุณแม่
อยู่ๆก็จะเป็นแม่แล้วพี่อย่าแกล้งพี่
เปิดแม่ออก
ไม่ได้
สวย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 
อ่ะพี่ยูริถ่ายรูปให้แม่หน่อยพี่ถ่ายกับพี่แม่ถ่ายกับพี่นุกชี้
โอเค ต่อไปมาดูนะครับ
ดวงอาทิตย์ด้วยสวย
นะฮะดูโลครับดูการ location เกาหลีกับ
อ๊อฟ
ได้ไหม
ให้มือหนึ่ง
อุ้ยพูดหล่อ
กล้าดูแล้ว
สุดครับเดี๋ยวขอแบบขอ dolly กล้องเข้ามาหน่อยนะครับดีครับ
ออฟน้อง ถ่ายแล้วไหมพี่ ถ่ายแล้วไหม
โอเคเราออฟถ่ายนะฮะ
คนยังก็ถ่ายไปได้หน่อย
ขออนุญาตขอมุมด้านข้างครับเดี๋ยวขออนุญาตช่างภาพ dolly กล้องไว้ใกล้นะครับแอคพุ่งกลับสั่ง action เลยครับ action นะครับ
อย่าซูมมาใกล้มากนะครับเพราะว่าตอนนี้ฟันยังไม่แปรงเลยครับ
ไม่มีกลิ่นครับ
น่าจะครบ2 วัน
ในไลฟ์สดไม่มีกลิ่นครับ
อ๋อในไลฟ์สดไม่มีกลิ่นแต่คนรอบนอกมีกลิ่นแน่นอนครับอันนี้คือถ่ายอะไรครับเนี่ย
ช่างภาพคนนั้นทำไมช่างภาพคนนั้นทำไมใกล้แท้ครับ
นี่ไง
ถ่ายเท้า มันถ่ายแต่เท้าเลยพี่ไอ้ออฟมันได้หรือเปล่า
พี่เจ้าบอกว่าถ่ายให้มันมีอะไร
1 2 1 2 3 1 2นี่โอ้โหนี่โอ้โหนี่
โอ้โห
พี่ชาบอกว่าถ่ายให้มันมีอะไร
มีอะไรครับ
ถามสิว่ามันมีอะไร
มีแต่
เนี่ยเห็นแล้วมีอะไร
มีแต่เท้าครับ
ตีนเนี่ย
สลับสลับนะ
คนละรอไหนเรา
ไหนพี่